ท่านผู้ชมตอนนี้ซอนยูก็ได้เห็ดเจอเห็ดปวกหมูใหญ่แล้วถ่านผู้ชมเนาะซอนยูก็เจอเห็ดปวกหมูใหญ่แล้วมันบานละขึ้นมาเลาะแต่ตอนแรกงว่านี่พอดีจุ่มเนาะเมื่อซอนยูเอาเห็ดปวกก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อพักนั่นอี่ได้พักนั่นอี่ได้ท่านผู้ชม o m นะสันยูเอาเห็ดปวกก่อนเด้อแล้วซอนยูจะเห็ดคลิปเองเนี้ยถ่านผู้ชมซอนยูเจอเจอเห็ดปวกหมูใหญ่ หมักอะไรหลายนะมึงกว่าปอผุ่นๆแซนูว่าคนเด้อผูกๆผูกเอาคนเด้อเอาคนเด้อท่านผู้ชมจนละคนมาผูกๆป๊ะสุกๆท่านผู้ชมตอนนี้แซนุกกะได้เก็บเห็ิรติดที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าข้างในแซนุกบวกกะเข้ามันหกปุ๊บใป่าที่แซนุกเอาเห็ดได้ท่านผู้ชมนี่ยบางแซนุกจะถ่ายท่านผู้ชมบางเห็ิรแซนุกได้มื่อันนี้เนาะถือว่าหมาดได้หมูใหญ่หมูกว้าง เฉาญูกับบุคิดว่าสิได้าฮดหลายไาน,นี้เนาะนี่ท่านผู้ชมเห็ดเฉาญูนี่งามอยู่บ่เฉานูจะย่างออกไปถามแม่ค้าเขาเจ้าฮับซื้อเท่ากหร่ับซื้อแล้เฉาหนูจะขายเลยเพราะว่าเฉานูโบมีตู้เย็นเนาะอันโบมีตู้เย็นใส่ถ้าเราเฮ็ดชุกมาแล้วเฮาโบมีตู้เย็นใส่มันก็เน่าก็บูดนะท่านผู้ชม ชาวญจะขายแล้วเอาเงินดังเก่ามาซื้อเกลือเป็นนัวมาซื้อไว้กินนี่แหละเพราะว่าจาวญี่ออกมาอยู่ห้องแถวคนเดียวเนาะต้องได้ดินลนล้นรนนะท่านผู้ชมเออเจ้าหน่ายค่าห้องค่าน้ําค่าภายัยหลายอย่างหลายสิ่งเนาะท่านผู้ชมเขาก็ต้องได้ดินน้นรนโชคหาพอได้เล็กหน่อยก็เหลือเขากข็ขายเอามเงินดังกล่ามาหมุนใช้ในชีวิตประจำวันเขามันละ จอนูกัเน,นะท่านผู้ชมเลยกตถือว่าหลายวันจอนุจะแย,ยาออกไปหาแมคค้าเพื่อนที่อยาซื้อบนนะท่านผู้ชมเนาะแต่พอหซื้อกับจอนุก็จะไปปั่นห้องข้างๆเลยฮอแถวไกลเคียงสู้กันกินท่านผู้ชมเลยคลิปนี้กาเป็นคลิปสั้นๆนะท่านผู้ชมจอนุจะพาออกไปเพราะว่ายานแม่ค้าเขาออกไปหาซื้อทางนอกก่อนเนาะก สาวยุกกะคอมมูคบใจเด้อผู้ที่ติดตามเบิ่งคลิปสาวยุแล้วก็คอมเมนต์ดีๆเนาะให้เป็นกำลังใจสาวยุมาแหละสู้ส้นต่อไปท่านผู้ชมเไปขอบใจจากใจจริงรีอสอัญยุกับบุญยังตอบแทนเนาะนอกจากคอมมขอบใจหลายๆเด้อ